ผมได้นัดนะสาวน้อยมหัศจรรย์หนึ่งท่านนะฮะบอกเลยว่าเธอนะครับสวยน่ารักนะแถมขับรถเก่งด้วยนะ ในการที่เริ่มที่ชอบรถยนต์เนี่ยมันเริ่มขึ้นมาได้ยังไงครับ
คือเราอะดู Fast เจ็ด Fast and Furious ภาคเจ็ดคือไม่เคยดู Fast สักภาคเลยนะภาคแรกที่หนูดูคือภาคเจ็ดแล้ว
ภาคที่เจ็ดแล้ว
พอเราดูในนั้นอะดูหนังนั้นอะแล้วเราก็เฮ้ยชอบมากรู้สึกเท่มากเราก็เลยอยากลองขับรถ
สวัสดีครับเพื่อนชาว BoxZa Racing นะผมเตอร์ Boxza นะฮะคุณกำลังอยู่ในช่วง Racing People นะฮะสำหรับ episode นี้เนี่ยผมได้นัดนะสาวน้อยมหัศจรรย์หนึ่งท่านนะฮะบอกเลยว่าเธอนะครับสวยน่ารักนะแถมขับรถเก่งด้วยนะเขาจะเป็นใครและเขาจะน่าสนใจแค่ไหนไปพบเขาเลยดีกว่าครับ เอาละครับและสุภาพสตรีนะครับที่ผมพูดถึงนะฮะในช่วงของ Racing People ของเราใน episode นี้ฮะสวัสดีกันก่อนน้องมีนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่เตอร์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโอ้โหนี่ตื่นเต้นมากๆนะปกติเนี่ยแขกรับเชิญของพี่เนี่ยที่ผ่านๆมาจะเป็นแต่สุภาพบุรุษทั้งนั้นเลย
โอ้เห็นอยู่หลายคนเลยที่แบบเรารู้จักทั้งนั้นเลย
อ่า แต่ว่า episode นี้เนี่ยนะครับน้องมิ้นเนี่ยก็คือเชื่อว่าหลายคนเนี่ยก็คือผ่านหูผ่านตากันบ้างนะสำหรับ
อ่า
วงการที่เป็นเรียกว่าวงการรถซิ่งแล้วกันเนาะรถซิ่งรถแต่งนะครับแล้วว่าใน TikTok นะหรือว่าทางช่องทาง YouTube ต่างๆนะครับก็เห็นไปออกรายการเยอะแยะมากมาย
ค่ะ
นะบอกเลยว่าผมอ่ะชอบคลิปคุณมากเลยจังหวะคุณที่แบบสับเกียร์
<laughs> หลายคนชอบทุกครั้งเลยที่เวลาเป็นสับเกียร์อะไรอย่างเงี้ย
เออ จังหวะสับเกียร์นี่คือแบบผู้ชายอายเลยนะ
เฮ้ย
เออขับรถเก่งมาก
ไม่ขนาดนั้น
โอเคทีนี้แน่นอนแหละขึ้นชื่อว่า Racing People นะครับทีเนี้ยอยากจะมาสอบถามมิ้นหน่อยว่าอยากจะมาถามมิ้นว่าความหวัดความเป็นมาของมิ้นเนี่ยในการที่เริ่มที่ชอบรถยนต์เนี่ยมันเริ่มขึ้นมาได้ยังไงครับ
ค่ะ โอ้โห ย้อนไม่นานเหมือนกันมีเวลาสักสามวันนะคะพี่
ได้พี่มีให้สี่วันเลยวันนี้
<laughs> คือจริงๆแล้วถ้าถามว่าชอบตอนไหนเอาจริงจำไม่ได้หรอกว่าเราชอบตอนไหนเพราะว่าตอนนั้นมันเด็กมากแต่ถ้าจำไม่ผิดคร่าวๆน่าจะแบบมต้น
เออ
อายุประมาณเท่าไหร่อะสิบสี่สิบห้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สิบสี่สิบห้าอ่ะประมาณมสองมสาม
อ่า อ่าใช่ประมาณช่วงนั้นคือเราอะดู Fast เจ็ด Fast and Furious ภาคเจ็ดคือไม่เคยดู Fast สักภาคเลยนะภาคแรกที่หนูดูคือภาคเจ็ดแล้ว
ภาคที่เจ็ดแล้วอันนั้นไบรอันโอคอนเนอร์ยังอยู่ไหม
ใช่ก็คือ คือเหมือนเขาบอกว่าเสียไปตอนครึ่งเรื่องอะ
อ่าแล้วเขาก็ทำ
อ่าก็คือไป
ซี จี ขึ้นมาตามใช่
อ่าใช่แล้วก็พอเราดูในนั้นอะดูหนังนั้นอะแล้วเราก็เฮ้ยชอบมากรู้สึกเท่มากเราก็เลยอยากลองขับรถ ก็เลยขอที่บ้านไปเรียนขับรถค่ะ
อืม อืม
คราวเนี้ยพอไป ที่เรียนขับรถใช่ไหมเขาก็มีให้เลือกแหละเหมือนโรงเรียนทั่วไปเรียนเกียร์กระปุกหรือว่าจะเรียนเกียร์ออโต้เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากเท่แบบในหนังอะเราขอเรียนเกียร์กระปุกเลยก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นตั้งแต่สิบสี่สิบห้าประมาณนั้นค่ะเริ่มขับรถ
สี่สิบห้าเริ่มขับรถแล้วนะและที่พิเศษกว่านั้นคือขอเรียนเป็นเกียร์กระปุก
ใช่ คือตอนนั้นอะจำได้ว่าราคาเรียนเท่ากันด้วยเราก็เลยรู้สึกว่าในเมื่อราคาเท่ากันอะก็ขอเรียนเกียร์กระปุกไปเลย
อืมแล้วความรู้สึกแรกที่ไปเรียนเกียร์กระปุกรู้สึกยังไงบ้างครับรู้สึกว่ามันยากไหมหรือว่า love เลย
ตอนนั้นง่ายเพราะว่าหนูเรียนเป็น Suzuki Swift มันง่ายแล้วมันไม่ใช่รถซิ่งอะมันเป็นรถที่แบบโรงเรียนสอนขับรถเขาก็ตั้งใจทำให้เราขับง่ายๆอยู่แล้วก็เลยเฮ้ยเราก็ขับได้นี่นาก็เลยเริ่มติดใจแล้วก็ชอบมากขึ้นค่ะ
เออ นะก็คือก็เริ่มที่จะชอบมากขึ้นเริ่มที่จะเริ่มมากขึ้นแล้วก็ไม่ได้มีการเสพสื่อทางด้านยานยนต์บ้างไหมครับ
อืม ใช่ เสพค่ะเพราะว่าเหมือนตอนนั้นเราก็มีแฟนอยู่วงการรถซิ่งคือแฟนเก่าอะนะคะแล้วเราก็ทำให้ไล่คุกคีกับวงการรถมากขึ้นไปเจอรถเยอะขึ้นไป
เออ
race area ก็เจอรถมากมายทั้ง อาร์ สามสี่ Evo อะไรก็เจอหมดเลยแล้วเราก็ เหมือนเราอยู่ในสังคมที่ชื่นชอบรถอะเราก็เลยจะชอบไปกับเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมนะครับ
แล้วก็บวกกับช่วงนั้นก็เหมือนดูการ์ตูนด้วยแบบการ์ตูน การ์ตูนเกี่ยวกับรถเยอะมากแล้วก็หนังเกี่ยวกับรถเยอะมากมันก็เลยแบบซึมซับไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
นะเพราะว่าก็มีไม่กี่คนหรอกที่แบบแน่นอนสุภาพสตรีสมัยนี้ก็ชอบรถเยอะแต่ว่าหนูก็เป็นหนึ่งในนั้นเนาะแต่ส่วนให่ญ่เขาก็ชอบเออนั่นแหละแต่งตัวบาร์บี้
ค่ะ ใช เอ้ยจริงๆหนูก็ชอบนะหนูก็ชอบแต่ว่า
คาเฟ่อะไรเงี้ยนะอ่าแต่หนูเป็นสายหวานไหมหรือว่าสายเปรี้ยวที่แบบคุณเห็นกันเห็นกันในในโลกโซเชียล
หนูว่าหนูหนูไม่รู้ว่าแต่ไม่หวานแต่ก็ไม่ได้แซ่บนะแบบไม่ได้ไม่ได้
อืม เออไม่หวาน อืม
ไม่รู้ดิจะ
เออ
อาจจะไปทางแบบเทๆเออแบบนั้นมากกว่า
แมนแมน่ เท่ๆแมนแมนเนาะ
อ่า
นะฮะแล้วถัดมาจากนั้นล่ะที่แบบเริ่มหนักขึ้นเรื่อย
หนักขึ้นเรื่อยๆจริงๆอ่ะเราแอบ มีความชอบเล็กๆอยู่แล้วที่แบบว่าไปอู่คือสมัยแฟนเราก็ไปอู่กับเขาตลอดแล้วเราก็ชอบที่จะฟังเรื่องราวว่าเอ้ยรถคันเนี้ยเป็นยังไงไปเจอเพื่อนเขารถเขารถเพื่อนเขาเป็นยังไงเราเหมือนแบบเราชอบอยู่แล้วแล้วแล้วคราวนี้เนี่ยก็มีโอกาสได้ทำรถมากขึ้นแบบได้ทำเองจริงๆก็คือตอนที่แฟนเก่าเนี่ยเสียชีวิตไปก็คือเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุ
ๆอืม
ทางรถยนต์ก็คือ เอ อี เก้าสองนี่แหละ
ก็คือรถคันนั้นเหรอ
ใช่ก็คือรถคันนั้นเขาเสียชีวิตไปแล้วก็ด้วยความที่เรารู้ว่าเขาอะรักรถมาก
อ๋อ
ซึ่งตอนที่เสียชีวิตอะค่ะรถก็เลยสไลด์ไปที่บ้านมิ้นไปบ้านหนูเองแล้วก็ รอมาประมาณปีหนึ่งมั้งที่จอดอยู่ที่บ้านแล้วเราก็เลยเริ่มปั้นคันนี้มาอีกครั้งหนึ่ง
อืมก็คือปัจจุบันก็ยังใช้อยู่
ปัจจุบันใช้อยู่แต่ว่าเรื่องของ story รถอะค่ะก็คือรถอะมันชนหนัก body เก่ามันใช้ไม่ได้แล้วก็เลยทำการซื้อ body ใหม่แล้วก็ย้ายของจากคันเก่าออกมาคันใหม่ก็คือกลายเป็นคันนี้
เป็นคันนี้เนาะ
ใช่
ก็คือ เอ อี เก้าสิบสอง
ใช่ค่ะ
ก็คือภาษาบ้านเราคนไทยส่วนใหญ่ติดปากคือโดเรมอน
โดเรมอน อืม
นะผมก็ไม่รู้ว่าเหมือนโดเรมอน <laughs> เออ
หนูไปอ่านมาเขาบอกว่าที่เขาเรียกว่าโดเรมอนอะเพราะว่า
เออเอออยากรู้เหมือนกันนะ
ฉายาหนูไม่รู้จริงไหมนะไปอ่านมาเหมือนกันฉายาที่เขาต้องตั้งเพราะว่าในสมัยนั้นน่ะรถยุคนั้นน่ะรถรุ่นเนี้ยเป็นรถที่มีกระเป๋าหรือว่าที่เก็บของเยอะที่สุดแบบเป็นช่องเก็บของเยอะๆ
เออเออ
ก็เลยเรียกว่าเป็นโดเรมอนเพราะว่าเป็นที่เก็บเยอะแค่นั้นเอง
อ๋อ แค่นั้นเองเนาะอ๋อเหมือนกระเป๋าวิเศษนะที่แบบควักอะไรขึ้นมาอ่าจะบอกว่า
เออ ใช่
คุณป้าผมก็มีคันหนึ่งสีขาว
โดเรมอนเออเออ
ขับมันมากเป็นเกียร์เกียร์ออโต้ผมว่าเด็กๆเขายืมขโมยขับบ่อยเป็นเกียร์ออโต้แต่ว่าเดิมๆนะ
ค่ะ อืม
อ่ามันเดิมๆจำได้ว่า twin cam อะไรป่ะสิบหกว่ะ
อ๋อ เดิมจริงๆถ้าเดิมเลยมันก็จะเป็น
เออ
ซี เอ ซีเอ
เออ
เอฟ อี
สี่ เอ เอฟ อีอืม
อ่า ถ้าจำไม่ผิดนะคะ
จำไม่ผิดนะเออผมก็จำไม่ได้คือมันนานมากแล้ว
อืม อ่า
นะครับแต่ปัจจุบันก็เห็นวันนี้ขับมาด้วย
ขับมาด้วยใช่ค่ะ
นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนท้ายเดี๋ยวให้น้องมินพาชมหน่อย
ใช่โอ้ยจริงๆเรื่องราวคันนี้เยอะมากแบบแต่ว่าจะเล่า
เออ
detail รายละเอียดก็โหเดี๋ยวยาวไป
<laughs> นะครับแล้วจนมาเข้ามาในรั้วของมหาลัยแหละก็ยังอ่ะทีนี้เริ่มมีแบบขี่แล้วถูกไหม
<laughs> ค่ะ อืม มีใบขับขี่ตั้งแต่สิบแปดแล้วเราก็เริ่มขับรถมาเรื่อยแต่ต้องบอกก่อนว่าตอนที่หนูเรียนขับรถเกียร์กระปุกอะค่ะก็ไม่ได้ใช้นะเพราะตอนนั้นอายุสิบห้าเราก็ไม่มีการแบบไม่มีใบขับขี่ขับรถไปไหนไม่ได้เอาเป็นว่าแค่ขับเป็นมี
สิบแปด
skill นิดนึงพอแต่ว่าเริ่มมาขับจริงจังอะก็คือตอนมหาลัยที่แบบขับรถไปมอไปมหาลัยเลยค่ะซึ่งขับรถไปมหาลัยก็ยังเป็นเกียร์ออโต้นะเพราะว่าที่บ้านก็ขับวีออสไปเรียนปกติ
อืม อืม อืม
ก็เพิ่งจะมาเรียนเกียร์ขับแบบเขาเรียกว่าเพิ่งจะเข้าวงการขับเกียร์กระปุกอ่ะก็คือ เอ อี เก้าสอง ที่เราทำมานี่แหละ
อ่า ก็คือได้มีโอกาสมั่นเขากลับมา
ใช่
ฟื้นอีกครั้งหนึ่ง่
ใช
นะครับแล้วพอเข้ามหาลัยมาปุ๊บแล้วก็เห็นมินก็เริ่มที่จะเป็นนะ
อ่าก็คือ
เอ็ดไอดอลหรือว่านะเป็น TikToker หรือ
จริงๆอ่ะจริงๆช่องอ่ะหนูมาทำตอนหนูเรียนจบแล้วนะคือ
อืม อ่า
อาจจะไม่ได้เรียนจบร้อยเปอร์เซ็นต์ประมาณสอบ final แบบปีสี่สุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เริ่มมาทำช่องค่ะ
อืม อืม โอเคแล้วแรงบันดาลใจในการทำช่องเหรอครับมันเริ่มมาได้ไง
จริงๆไม่ได้ตั้งใจเลยคือเราอะทำคันนี้มาก่อนที่จะทำช่องแล้วคือหนูปั้นคันนี้มานานมากตั้งแต่แบบปีสามปีสี่แล้วก็ ก็รู้สึกว่าก็ชอบก็ทำเฉยๆไม่ได้ตั้งใจจะเอามาเป็นคอนเทนต์อะไรก็แค่แบบทำไปอะไรเงี้ยพอคราวนี้หนูก็มีโอกาสไปทริปมาเลเซียค่ะแล้วก็ขับคันนี้ไปด้วย
อืม ขับจาก
กรุงเทพไปมาเลเซียเลย
ไปกี่คัน
ไปหลายคันอยู่นะคะแต่ว่าจำไม่ได้ว่าปีนั้นไปกี่คันเอ้ยปีนั้นน่ะน่าจะมีแค่สองคันคือ
เออ
เอ อี เก้าสอง แล้วก็มี อี เอฟ รุ่นพี่อีกคันหนึ่งไปด้วยกัน
โอ้โห ซี วี เค เอฟ เหรอ
<laughs> ใช่ ซี อี เอฟ
โอ้โห
รุ่นปีอะไรปีน่าจะแปดศูนย์ลงไปด้วยนะน่าจะปีเก่ากว่าหนูด้วยอ่ะแล้ว
อ่ะแล้วเป็นไงบ้างครับความรู้สึก
ก็ปกติเลยค่ะคือเราทำมา
อืมกี่วันครับการเดินทาง
จริงๆอ่ะเราเดินทางจากกรุงเทพไปเขาจะเป็นอย่างนี้ค่ะกรุงเทพไปลงหน้าด่านก่อนก็คือสงขลาหาดใหญ่ใช่ไหมจริงๆอ่ะวันเดียวมันก็ถึงแล้วถ้าเราแบบเป็น robot นะแบบไม่พักเลยอย่างเงี้ยวันเดียวก็ถึงแล้วแต่
พันโลนะ
ใช่จริงๆไหว
เออ
แต่คราวนี้เราก็ติดเที่ยวเพราะว่าตอนนั้นนะเหมือนช่วงสอบเสร็จพอดีแล้วก็ว่างแล้วก็เลยมีเวลาในการเที่ยวนะคะแล้วก็แวะ
อืม
แวะทุกจังหวัดเลยแวะเที่ยวทุกจังหวัดมันก็เลยแบบเป็นอาทิตย์เลยอ่ะเพราะว่าหนูแวะเที่ยว
อืมนะ
นั่นแหละแล้วหนูก็เลยช่วงนั้นน่ะหนูดูช่อง พี่บอลมั้งบอลที่เขาขับเว็บ
อ่าบอลพาเที่ยว
อ่าเขาทำช่องเที่ยวแล้วเขาก็พูดคำว่าไปกันต่ออะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยแบบโอเคงั้นลองทำ TikTok ถ่ายเล่นๆบ้างละกันว่าแบบอุ้ย เอ อี เราเนี่ยรถปีเนี้ยไปกรุงเทพกรุงเทพไปมาเลเนี่ยเติมน้ำมันกี่บาท
เออ
ซึ่งเราก็อยากรู้เองด้วยก็เลยถ่ายคลิปไว้แล้วก็ลงเป็นคอนเทนต์ว่ากรุงเทพมาเลด้วย เอ อี เก้าสองเนี่ยเติมน้ำมันกี่บาทแล้วก็ mass จากคลิปนั้นเลย
อืมนะทำให้เกิดจากคลิปนั้นเลยนะ
ใช่
เรียกว่าคนดู
จริงๆคนอะมาคอมเมนต์อะคือหนูไม่ได้ไม่ได้ต้องการให้คนมาดูรถนะเพราะว่าเรารู้สึกว่าเอ้ยรถมันก็ปกตินี่ด้วยความที่หนูอะก็อยู่กับวงการรถมานานแล้วก็เลยรู้สึกว่ามันก็น่าจะเป็นเรื่องธรรมดามั้ง
อืม อืมอืม
ก็เลยเสนอเรื่องเที่ยวไปแต่คนอะดันมาคอมเมนต์ว่าเฮ้ยรถคันนี้ไปได้ด้วยหรอรีวิวคันนี้ให้ดูหน่อยเกียร์อะไรเครื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเริ่มที่จะรีวิวคันนี้
อืม อืม
แล้วก็เป็นรีวิวรถไปเรื่อยๆเลย
อืมนะเพราะว่าเดิมทีที่พอพอจะทราบมาคือตั้งใจจะเป็นช่องท่องเที่ยว
ตั้งใจจะถ่ายเรื่อยเปื่อยของหนูเลย <laughs> ใช่
เรื่อยเปื่อยเออแต่ว่าคนดันไปโฟกัสรถเป็นหลัก
ใช่ใช่ค่ะแล้วตอนนั้นรถก็คือเหมือนสภาพเครื่องอะสมบูรณ์อะไรสมบูรณ์แต่แค่ด้านนอกอะสียังไม่ได้ทำอืม
อืมเดิมทีเขาเป็นสีอะไรครับตอนนั้นสีทอง
สีทองค่ะเอ้ยไม่จริงๆแล้ว body ใหม่คือสีขาวแล้วหนูก็พ่นเป็นสีทองเพื่อที่จะให้เหมือนกับคันเก่าเขา
อืม อืม อืม
แล้วคราวนี้ก็เริ่มมาเป็นสีฟ้าเพราะว่ามีอ่ารุ่นพี่อู่สีทักมาว่าเฮ้ยมิ้นตอนนี้ทุกอย่างมันสวยมากเลยนะยกเว้นสีที่มันยังแบบอ่ามันไม่สวยเพราะเราพ่นแบบพ่นเองกับรุ่นพี่อะไรเงี้ย เขาก็เลยถามว่ามาทำสีไหมมันจะได้แบบสมบูรณ์สักทีทั้งเครื่องทั้งภายนอกหนูก็เลยไหนๆจะทำสีแล้วอะขอเป็นสีที่เฮ้ยเห็นแล้วว้าวดีกว่าก็เลยกลายเป็นสีฟ้าค่ะ
สีฟ้านะเออส่วนตัวผมชอบสีฟ้าเหมือนกันเพราะว่าผมเกิดวันศุกร์
อืม อ่า อ๋อแต่ของหนูจริงๆ
ใช่
ref เราก็หามาเยอะมากแต่ว่าหนูเป็นคนที่แบบเสพ ref ใน ไอ จี อ่ะแบบถ่าย ไอ จี ดูรถแล้วมันก็เราก็จะเจอพวก บี เอ็ม พวก Porsche ของต่างประเทศที่เขาแบบสวยมากหนูก็เลยไปเอา
อืม อืม
ref Porsche จี ที สาม อาร์ เอส มา
อืม
แล้วก็เอารูปให้พี่ที่อู่ดูว่าพี่หนูอยากได้สีประมาณนี้ซึ่งสีมันก็จะไม่ได้ตรงหรอกเพราะว่าเราไม่มีโค้ดสีก็เลยเทียบจากเน็ตเอา
เทียบจากในรูปเอาเนาะ
ใช่ค่ะ
ทีสาม อาร์ เอส นะ
อืม
ก็เป็นสีฟ้านี่เลยนะ แล้วนอกจากเห็นทำช่องแล้วชื่อช่องก็เท่เหมือนกันเออ Roof
Route ยี่สิบสองใช่ค่ะก็คือ
อ่า Route ยี่สิบสองมันคือชื่อถนน
ใช่มันคือ Route หกสิบหกอยู่อเมริกามันเริ่มจาก
อืม อ่า Route ที่ซิก อาร์ ซี เอ
เอ้ย
<laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่ ก็คือ
อ่า
มันเป็นถนนที่แบบมินว่าคนชอบขับรถส่วนใหญ่อะน่าจะเป็น
อืม
bucket list ของใครหลายๆคนที่อยากลองไปขับรถที่นั่น ก็คือ Route หกสิบหก นะคะ ก็ลองไปดูเอา เพราะว่าทางมันสวยมาก เป็นเส้นทางยาวๆ แล้วก็ข้างทางสวยมาก
อืม
บวกกับตอนนั้นหนูรู้จักจากการดูหนังเรื่องการ์ตูนเรื่อง Cars ที่เป็น Lightning McQueen นะคะ
อืม อ่าแมคคเวนะ
อ่าเขาไปถ่ายเหมือนในฉากมันมีฉากนั้นอยู่เยอะเลยแหละ แล้วหนูก็ชอบมาก
อืม
แล้วก็เลยเอาความฝันของเราที่เป็น Route หกสิบหก มารวมกับเลขยี่สิบสองก็คือเลขที่หนูเริ่มต้นขับรถเดินทางจากกรุงเทพไปมาเลคืออายุยี่สิบสอง
อ๋ออายุยี่สิบสองอืม
ใช่ มันก็เลยแบบรวมกันเป็นแบบเอ้ยงั้นเอามารวมกันดีกว่า ความหมายก็ดีอยู่นะ กลายเป็นเส้นทางของมินตั้งแต่อายุยี่สิบสองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อนะฮะปัจจุบันทำเพจหรือว่าทำช่องมากี่ปีแล้วครับ
ถ้าทำเริ่มจริงจังเลยมินว่าตอนนี้น่าจะ
อืม ตอนนี้ไป
ปีสองปีแล้วค่ะ
อืมสองปีเนาะก็ถ้าปีนี้มินอายุประมาณเท่าไหร่ฮะยี่ยี่ห้า
อืมใช่ ยี่สิบห้าใช่
นะแล้วนอกจากเห็นเป็น เอ อี ที่เป็น Toyota ก็เห็นว่าเล่นยุโรปด้วย
ค่ะ
บี เอ็ม
อ่า อี สามสิบ บี เอ็ม อี สามสิบ เนี่ยจริงๆเป็นของเพจอีกเพจหนึ่งเป็น เอส บี เค Plus แต่ว่า คือเขาจอดเฉยๆ แล้วหนูเป็นคน เป็นคนก่อนหน้านี้คือไปขับ อี สี่สิบหก Coupe แล้วรู้สึกว่าชอบมากชอบ feeling มาก แล้วเราก็เห็นว่าเราก็มีคันนี้อยู่นี่ เราปลุกคันนี้เลยดีกว่า ก็เลยกลายเป็นโปรเจกต์ปลุก อี สามสิบ ขึ้นมาด้วยค่ะ
อืม
ซึ่งตอนนี้ก็ยังปลุกอยู่นะ
แล้วแล้ว อี สามสิบได้มาได้ไงครับหรือว่ามีก่อนหน้าอยู่แล้วอืม
มีอยู่แล้วใช่ มีอยู่แล้วค่ะ มีก่อนที่จะทำ เอ อี ด้วย
อ๋อ
อืม
อืมแสดงว่าเป็นคนที่จะชอบเสพรถที่เป็นปีลึกหน่อยปีเก่าหน่อยไหมครับหรือว่าหลงเสน่ห์ของรถคลาสสิก
หนูว่านะคือเอาจริงๆมีอยู่แล้วด้วยกับเราอ่ะมีสังคมที่เล่นรถเก่าอยู่แล้วด้วย
อืม
มันก็เลยเป็นการเหมือนแบบเสี้ยมกันเองมากกว่าอ่า
อ่า ก็คือป้ายยางกันเองนั่นแหละ
ใช่เพราะว่าเอาจริงมินเป็นคนที่ไม่ได้แบบ
เออ
หุยเข้าข้างรถเก่ามาก หรือจะเข้าข้างรถใหม่มากมินรู้สึกว่ามินเป็นคนที่หลงเสน่ห์ในของบางอย่างแต่ละรุ่นมากกว่าไม่ได้แบบเทใจไปคันไหนสักสักรุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ
อืม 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 นะแล้วเสน่ห์ต่างกันไหมครับระหว่างสองคัน Toyota เอ อี กับ อี สามสิบ
อื
feeling การขับขี่
ม ถ้าเอาแบบตอนนี้เลยนะคือ คือมินสำหรับมินมินมองว่าถ้าทำจบนะ
อืม
อี สามสิบ มันน่าจะขับได้ feeling ดีกว่า แต่ถ้าณตอนเนี้ย อี สามสิบ มันยังทำไม่จบ เพราะฉะนั้น เอ อี อ่ะจะขับ feeling ดีกว่า
นะ
อืม
ใช่แต่ว่า อี สามสิบเนี่ยผมเคยสัมผัสเหมือนกันโอ้แข็งปักเลยนะ
อ่า
body
เป็นตัวไหนคะ
อี สามสิบแต่เป็นตัวสี่ประตู
อ๋อโอเค
โอ้แต่จำได้ว่า body นี่แข็งปักเลยอ่ะ
อ่าอ่าใช่ใช่
ใช่คือแบบว่าแล้วเนี่ยสมัยก่อนตอนภาพจำเด็กๆนี่คือแบบว่าเขาฮิตไป quarter mile กัน
อ่า
มียุคหนึ่งนะครับยุคหนึ่งอะตอนนี้ก็อาจจะเบาบางแล้วใช่อะไรเก็บเป็นเดิมๆบ้างคลาสสิกคลาสสิกแต่ว่าแต่งอ่าสวยๆใส่
ค่ะ หายหายไปแล้วใช่ไหมอืม อ่า
part Pan Am ก็มีนะบ้านเราสวยมาก
อืม ใช่หนูเห็นหนูเห็นคันหนึ่ง
เห็นพี่โก้ทำคันหนึ่งเมื่อก่อนอืม
ใช่ใช่แต่ว่าส่วนใหญ่ตอนนี้ก็เริ่ม เหมือนแบบเป็นเก็บทำสวยไปแล้วมากกว่า
ใช่ใช่ใช่นะอะไรหาเหนื่อยไหมครับสำหรับหายากไหมสำหรับ อี สามสิบ
มินว่าไม่นะคือมินอาจจะมีรุ่นพี่ด้วยมีอู่ด้วยก็เลยแบบพี่หาให้หนูเลยแล้วกัน
อืม อืม
จบ
จบจบมากกว่านะเออก็ดีเหมือนกันนะ
ใช่ แต่พูดถึงทำรถนี่เมื่อก่อนอะหนูก็ไปอู่เองนะแบบทำเก้าสองเนี่ยก็ไปอู่เองพอหลังๆเริ่มพอเราเริ่มทำช่องงานเยอะขึ้นเราเริ่มเป็นคนแบบพี่จัดการให้เลยเท่าไหร่ค่อยมาบอกกัน <laughs> ไม่มีเวลาแล้วพี่เอาเลยอู่แบบไว้ใจอู่มากทำอะไรทำเลยแล้วก็ค่อยบอกว่าเป็นไร
อืม เพราะว่าไม่มีเวลา เออนะง่ายกว่าง่ายกว่านะให้
ใช่
specialist เขาจัดการเลย
ใช่
นะครับแล้วอนาคตต่อๆไปล่ะครับเกี่ยวกับวงการนี้น้องมิ้นมองตัวเองอยากจะมาถึงจุดไหน
จริงๆมินก็รู้สึกคือเรายังไม่รู้ว่าอนาคตอีกสามปีห้าปีเป็นยังไงเนาะมินแค่รู้สึกว่านะตอนนี้มินชอบในการที่จะลองขับรถหลายๆรุ่นมันก็เลยเป็นการที่เมื่อก่อนนะคะมินจะลองขับรถรุ่นพี่เยอะมากถ้าแบบ
อืม อืม
ช่องมินเมื่อก่อนอะนะจะขับทั้งแบบ อี เค อี จี Evo เอส สองพัน
อืม หืม Evo ด้วยเหรอ
ใช่ Evo
โหดมากนะเออ
อุ้ย Evo หนูขับ Evo Wagon Evo เก้า Evo สาม
เออ
ขับมาหมดแล้วคือเป็นของรุ่นพี่หมดเลยหนูชอบที่จะลองขับรถเพราะว่าก่อนหน้าเนี้ยก่อนที่จะเข้ามาแบบทำช่องเต็มตัวค่ะเราก็มีมีรุ่นพี่เป็นนักแข่งรถเนาะ
อืม อืม อืม
เราก็อยากเฮ้ยความฝันคนชอบรถอะอยากเป็นนักแข่งกันเยอะแหละหนูก็เป็นหนึ่งในนั้นนะเคยอยากเป็นนักแข่งแล้ว มีประโยคนึงที่ รุ่นพี่ในกลุ่มบอกมาบอกว่ามิน skill ที่สำคัญในการที่จะเป็นนักแข่งรถอะมินต้องขับรถทุกคันให้ได้ประมาณว่าคุณไปนั่งในรถคันไหนอะต้องขับให้ได้เว้ยมันก็เลยเป็นจุดที่มินลองขับรถหลายๆรุ่นเพื่อที่จะแบบเก็บเกี่ยวประสบการณ์แต่พอเริ่มเข้ามาวงการเยอะๆเรารู้แล้วว่าวงการรถแข่งมอเตอร์สปอร์ตเนี่ยมันใช้ทุนเยอะ
อืม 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 ใช่
มันก็เลยเป็นการโอเคความฝันมันเริ่มไม่อยากได้แล้วเพราะว่าทุนมันเยอะมันเลยเป็นการงั้นก็ขอขับรถไปเรื่อยๆแล้วกันเพราะว่าเรารู้ความชอบตัวเองแล้วว่าเราแค่ชอบขับรถอะ
อืม
ไม่ต้องไปแข่งก็ได้อะไรอย่างนี้ก็เลยขับรถไปเรื่อยๆเจอคันไหนที่มินขับแล้วถูกใจก็จะรีวิวลงช่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมนะครับก็มาฝากรีวิวกันได้อยากให้มินน้องมิ้นลองคันไหนนะ
ใช่ ก็ลองได้ทักมาได้ <laughs> ใช่
ลองได้หมด <laughs> โดยเฉพาะเกียร์ปุกนี่ชอบมาก
ชอบเพราะว่า คือหนูว่ามันมีเสน่ห์นะเพราะว่าเครื่องแต่ละเครื่องรถแต่ละรถแต่ละคันน่ะการสับเกียร์ต่างกันนิสัยของเครื่องยนต์นั้นต่างกันเราจะสับเกียร์ที่รอบเท่าไหร่อะไรเงี้ยว่าเออมันมีเสน่ห์อ่ะ
อืม อืมใช่ใช่เนาะ Honda อาจจะไม่เหมือน Evo นะเพราะว่านั้นขับหน้าขับสี่มันก็ต่างกันแล้วเนาะ
อ่าไม่เหมือน ใช่เรื่องเรื่องระบบขับเคลื่อนก็ด้วยใช่
นะครับแล้วว่าจะเป็นโทโบ เอ็น เอ อะไรก็ว่าไปนะก็เรียนรู้หลายๆแบบ
ใช่ ใช่ยิ่งพวกระบบขับเคลื่อนคือปกติก่อนหน้านี้หนูก็ขับรถขับหน้ามาตลอดจนกระทั่งมี บี เอ็ม เนี่ยแหละมันเป็นขับหลังใช่ไหม เอ้ยก็เราก็ต้องเรียนรู้วิธีการแก้การขับใหม่หมดเลยหนูว่ามันเป็น
แก้กันอ่ะนะ
เออเรื่องสนุกเลยนะมันเป็นเรื่องใหม่ๆนะตอนนั้นที่แบบเฮ้ย รถมันมีอะไรหลายๆอย่างให้เราแบบได้ทำความรู้จักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมนะกระบะลองไหมยังกระบะดีเซลสายดีเซล
มี V-Cross หนูเอา V-Cross ไปเข้าป่าด้วยเหมือนกันเอ้ยไม่ได้เข้าป่าดิเขาเรียก
เหรอ
road trip แบบไปที่ลุยๆนิดนึงแต่ยังไม่
รถ อ่าที่เป็น cross country แต่ยังไม่ถึงขั้นปะโอ้โหนี่ก็ไปทุกสายเลยนะ
ใช่ อ่าใช่ ใช่เนี่ยหนูชอบ
เป็นไงบ้างเออสนุกไหมสนุกไหมสนุกไหม
หนูชอบนะหนูก็เลยเนี่ยอย่างที่บอกว่าหนูไม่ได้เทใจไปทางใดทางหนึ่งเพราะว่าหนูมองว่ารถอ่ะมันคือยานพาหนะที่
อืม อืม เออเออ
รถแต่ละคันอ่ะเขาออกแบบมาต่างกันรถออฟโรดเขาก็ออกแบบเพื่อออฟโรดรถเตี้ยๆก็ออกแบบมาอีกแบบนึงหรือว่าจะเป็นรถ
อืม อืม
อ่าทรงสวยๆก็อีกแบบนึงหนูมองว่าเฮ้ยรถทุกคันมันมีเสน่ห์ของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมครบถ้วนนะวันนี้ นะ
จริงๆมีเยอะเลยนะยังไม่รู้จะพูดอะไรดีนึกไม่ออกเยอะเกิน
มีเยอะแล้วใช่ไหม <laughs> ได้เลยได้เลยไม่เป็นไรแต่วันนี้ยังไงผมยอมแล้วต้องให้น้องมิวสับเกียร์ให้ดู
ได้ได้ค่ะ
นะสำหรับ เอ เก้าสิบสอง นี่ขับมาแล้วสีฟ้าสวยมากนะจอดอยู่หน้าร้านนะแต่ว่าก่อนที่เราจะไป
ใช่
rolling กันนะครับไงก็ต้องขอบคุณสถานที่กันก่อนนะครับเวกัสคาเฟ่แอนด์แกลเลอรี่นะครับที่นี่นะพระรามห้าน้องมินได้ทานกาแฟเขาไปแล้ว
ใช่สวยมาก ทานแล้วค่ะอร่อยมาก
นะครับ
ชอบตรงที่ข้างหลังเขามีรถให้ดูด้วย
อ่ามีนะ Honda อี จี นะครับ
ใช่
เออแล้วก็นะมี location สวยมีตุ๊กตามีนะครับ
แล้วก็มีแบรนด์เขาด้วยเนี่ยโฮเอ็ม
restaurant อืม โฮเดมนะของก็ของพี่แม็กโฮเดมแหละที่นี่เดี๋ยวไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปเลยดีกว่า
ใช่
rolling
ได้ได้ค่ะอุ๊ยไม่ได้ขับนานแล้วเนี่ย
นะครับเอ เก้าสิบสอง เออ
ไม่ได้ขับมาสิบห้าวัน
สิบห้าวันนี่ถือว่านานแล้วใช่ป่ะ
<laughs> นานแล้ว
<laughs> โอเคพร้อมแล้วไปครับ โอเคครับน้องมิ้นเมื่อกี้นะ rolling กันพอสนุกสนุกพอหอมปากหอมคอ
สนุกสนุกขำๆรถเยอะ <laughs>
รถเยอะ <laughs> นี่แต่ไม่ได้ใช้ความเร็วอะไรเยอะนะครับ
ตามกฎหมายกำหนด
อ่าตามกฎหมายกำหนดแน่นอนนะ นะครับผมโอเคสุดท้ายน้องมิ้นฝากช่องทางการติดตามหน่อยครับสำหรับเพื่อนๆชาว BoxZa Racing ที่อยากติดตาม
ค่ะติดตามได้ในช่อง TikTok นะคะ รูทยี่สิบสอง แล้วก็ ไอ จี mint underscore route ยี่สิบสอง ค่ะ
ได้เลยนะแล้วอนาคตจะมีโปรเจกต์อะไรต่อๆมาไหมฮะพอจะไปได้ไหม
ก็รอรอชมค่ะ เอ อี เดี๋ยวก็ทำ อี สามสิบ ก็จะทำเหมือนกันอีกเยอะเลย <laughs> บานเลย บานปลายเลยแหละ
นะครับก็เนี่ยเราติดตามมาทางแฟนเพจของน้องมินได้หรือว่าจะเป็นช่อง YouTube เนาะ
ได้ค่ะ
TikTok ที่บอกไปแล้วเมื่อกี้
ใช่ค่ะ
นะครับผมโอเคสำหรับช่องทางการติดตามของเราบ้างนะครับทาง BoxZa Racing นะครบทุกช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube Facebook นะฮะหรือว่า TikTok นั่นเองนะฮะสำหรับวันนี้เราขอบคุณน้องมินมาก
ได้ขอบคุณพีเตอร์ด้วยขอบคุณค่ะ
นะครับผม ขอบคุณนะครับก็โอกาสหน้าเดี๋ยวเรามาถ่ายกันใหม่
ได้เดี๋ยวคันนี้เสร็จเพิ่มเติมเลยก็มาอีกที่บอกว่าจะไปทำภายในเพิ่ม
อ่าได้เลย
ได้ค่ะ
ยังไงเดี๋ยวโทรมาโทรมา
ได้ค่ะ
ได้นะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับเตอร์และมิ้นต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ